สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับพวกเรา
ก็น้าหนวดผมถุงเงินฉีดเข็ม2นะฮะแล้วก็มาทำงานด้วยกับที่ต้องทำรายการ
หลังจากนี้เราก็ไปดูข้างในกันว่า
เป็นยังไง
มีอะไรเกิดขึ้นมั่ง ไปกินข้าวกันปะหิว
วันนี้เสียงดังไม่ได้วันนี้ภารกิจทีบาร์ค่อนข้างเยอะนะฮะน้าหนวดกับถุงเงินน้าหนวดนี่นั่งไม่ได้ด้วยวันนี้มาติดตามกันดูว่าในภารกิจวันนี้ทีบาร์ของเราจะทำอะไรกันนะฮะสำหรับวันนี้ภารกิจแรกคือการฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วก็จากนั้น
ถ่ายงานยาวๆครับ
เป็นการถ่ายรายการยาวๆอย่าลืมนะฮะ Subscribe กดกระดิ่งฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับ อ่ะเป็นไง
ก็มือนิ่มมากนิ่มกว่ารอบที่แล้ว
ไหนโชว์แผลหน่อยเอ้ยโชว์หัวไหล่ดิ นี่
อุ้ยเลือด
อ้าว <laughs> ดึงแรงไปหน่อยผมกับถุงเงินก็เข้าสู่ขั้นตอนการดูอาการแล้ว30 นาทีเพื่อตามขั้นตอนนะฮะแล้วก็มีการจัดการระบบเนี่ยโอ้โหแบบ เป๊ะมากบุคลากร จิตอาสาทุกท่านที่มาในวันนี้ค่อนข้างที่จะว่าซักซ้อมกันมาอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปครับ
แล้วไปรอต่อคิว พอไปถึงจุดที่จะผ่านเข้าสู่ระบบพี่ตรงนี้ดูขั้นตอนเลย1 2 3 4เป็นไงไม่ยากฮะ ไงนะ
มาอยู่อุดรเป็นเดือนเป็นยังไงเกลือ
หนุกดีฮะ
ผิวเผลอนี่ แกล้งกล้านแตกลายงา
แรกๆตอนแรกๆมาคนฮือฮาวิดาราขาวเนาะหลังๆโอ้บอกพี่บ้านี่ไผ่วะ
เป็นดาราคน
เออมันดาราปะ
ตอนแรกก็เดินผ่านธรรมดามาบอกเอ้าพี่เกลือ
อำเนี่ย
อำหรือเปล่าเนี่ยกูจะมาอำทำไม
ไปเจอเขาเนี่ยไปเจอไอดอลเขา
อ๋อ ฟาร์มอีหลีนี่ถ้าเสร็จนี่คือ แม่งแลนด์มาร์คสร้างแป้นเลยนะ จริงๆนะบ้านสร้างแป้นเลยนะ
เราก็คิดแล้วแหละว่า ถ้าเราทำเดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะมีงานทำกันเยอะ
มีรายได้เข้า
มีรายได้ ตอนนี้จะทำโปรเจกต์ปูดองเลยนะเดี๋ยวรอช่างดองปูมาให้ชิมกันถ้าอร่อย แล้วก็ทำปูดองขายด้วย
ว้าว
เราจะไม่ค่อยเอาต้นไม้ใหญ่มาลงหรอกเพราะว่า หนึ่งคือต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเลยเนาะ
ไม่มีรากแก้วไง
ใช่แล้วลมบ้านเรามันไม่ธรรมดานะ พัดทีกูเกือบจะปลิวต้นไม้ไม่น่าเหลือ ก็ต้องปลูกเลี้ยงดู
เจอวูบแรงๆที่สวนบ้างหรือยัง
มี อีสายฟ้าตอนนี้กลายเป็นกลัวพายุ
อ้าว
มันเจอลมหมุนแล้วมันตกใจแล้วหลังจากนั้นพอบอกว่าเดี๋ยวพายุมาเนี่ยโอ้โหเครียดเลย แต่ไปสวนก็ไปอยู่นะแต่ว่าพอพูดพายุนี่ตาเหลือกเลย พ่อหลอกมันด้วยนะ
ไปหลอกอะไรลูก
ปิวเด้อมันปิวลอยไปเลยเด้องานนี้ ถ้าดื้อเนี่ยพัดเลยพัดลอยเลย
แต่รามนี่เห็นจากวิดีโอเห็นอะไรนี่แบบ
มึน
มึง
เอาเรื่องนะ
เล่นแบบมึงสนุกของมึงเลยอ่ะแบบ
เป็นเด็กเอาเรื่องคนหนึ่งเลยนะ
มึนหนัก
จนแบบโอ้ไทยอุดรคักๆตัวนี้ 100% แล้ว
แล้วเขาเอากองดินมาเป็นดินลูกรัง ไปเล่นสไลเดอร์เอาตูดไถทู โอ้ยบักฮามึงนี่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
รามเอ้ยมึงคักแท้
เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นนะเดินทางสะดวกแล้ว
ทุกรายการตอนนี้ก็คือขอทำสต็อกหมด ก็คือจะต้องมีถ่ายจากปกติที่หนักอยู่แล้วก็คือจะเพิ่มวันถ่ายไปด้วย
สมมุติอ่ะเป็นต่อถ่าย2วัน
ก็จะเป็นถ่าย4 วัน
4 วันรู้ไหมใครสด1 วัน2 วันก็เป็น
2 วัน ก็เป็น4 วัน
4วัน ไม่มีวันหยุดเลยดีกว่า
4 ต่อ 4 1วันเป็น4ต่อ4ก็เป็น2 วัน
2วัน
Golden Song Golden Song ก็ต้องรีบไปถ่ายเพราะว่ารอบ final ยังไม่ได้ถ่ายเลย rerun อยู่ก็ต้องรีบเร็วที่สุดแต่ Golden Song ก็คือไม่ได้เพิ่มมันถ่ายเพราะมันเป็นรายการ season
ไปเจออยู่เทปหนึ่งที่มันรัวระนาดกับเด็กอ่ะคือพี่ไปอ่านคอมเมนต์บอกเด็กกูไม่ตกใจหรอกกูตกใจเฮียเกลือนี่แหละตีเป็นนี่เหรอวะบอกกูอยากเข้าไปเมนที่หาย
เด็กดนตรีไทย
เด็กดนตรีไทยอุดรพิษด้วย
นะรถตู้ผมจอดอยู่นะ
ไหน
รถตู้
อ๋อ
คนใจ
อ๋อตึกนี่ใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยตึกเนี่ยมันมี2ตึกนะ
ลามมาด้วยไหมเนี่ย
น่าจะมาด้วยนะ
ดูร้านหน่อย พักกินข้าวก่อนฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป set up ระบบในเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับฝนลงแรงมากเนี่ยความวุ่นวายของการทำงานวันนี้ของทีบาร์นะครับแล้วกินข้าวกินข้าว บอกให้มันถ่ายหน้ามันก็ถ่ายจริงหลังจากที่
รับวัคซีน
รับวัคซีนครบ2เข็มและนี่คือผลข้างเคียงของการรับวัคซีน2เข็มครับ โอเคครับหลังจากที่เราภารกิจช่วงเช้าเสร็จแล้วนะฮะทีบาร์วันนี้ก็มา set up ระบบในการไลฟ์นะฮะวันนี้เป็นการประชุมสภาครั้งแรกตอนนี้อาการเริ่มออกแล้วนะฮะสำหรับวัคซีนแต่ก็แค่ปวดเมื่อยแค่นั้นเอง
เริ่มเพลีย
เริ่มเพลียอ่ะทำงานทำการกันดีกว่า มันมาเหมือนเป็นจี่อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนแจ็คก่อนนะเพราะว่าครั้งที่แล้วพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ใช้แจ็คนี้หรือเปล่า โคตรเครียดเลยนะเวลาทำไลฟ์
ใช่ไงไลฟ์
อยู่เหงาๆคนเดียวครับผมตอนนี้เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งกันคุมกล้องอยู่ฝั่งเดียว ตะกี้ก็ถามอยู่ว่ากินไม่ ไม่มีกาแฟไหมครับอ๋อฉีดวัคซีนครับพี่เขากินโอวัลตินนะครับผมไม่กินหวานครับ
เรื่องเยอะนี่เรา แดงกินน้ำส้มกินน้ำส้มกินโคลา
กินน้ำเปล่าไปแล้ว
เยี่ยม อร่อยไหมครับ
โอ้แซ่บคัก ความคักความ
ก็ภารกิจการ live streaming การประชุมสภาครั้งแรกของเทศบาลนครอุดรธานีประจำปี 2564 ก็เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราเก็บของ ก็ถือว่าสิ้นสุดภารกิจในวันนี้แล้วครับ
หาเก็บของซอยกันนะ
นะคะแล้วก็คณะผู้บริหาร ออกจากห้อง
แล้วครับพวกเราก็เคลียร์ของเคลียร์อะไรกันแล้วนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นภารกิจในวันหนึ่งของทางทรีบาร์แล้วกันคราวหน้า
ไปกินบ้านด้วย
กินรถคราวหน้าเดี๋ยวทรีบาร์จะทำอะไรหรือจะไป ครับเอารถ แล้วทีนี้ก็คือว่า
ทุย
เอาว่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามเรากันต่อๆไปนะฮะขอบคุณทุกๆท่านทุกๆวิวที่เข้ามาดูแล้วเจอกันในทรีบาร์ครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย